สวัสดีครับ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับเหรียญนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญนะครับ หายากเลยแหละนะครับ เป็นบล็อกพิเศษนะครับ ก็คือ เป็นบล็อกที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าผิดพลาดยังไงนะครับ แต่ว่า ถ้าเจอนะครับ รุ่นนี้นะครับ หรือว่าบล็อกนี้นะครับ ถ้าเจอถึงว่าหายาก แต่ถ้าเจอทีเดียวเหรียญเดียวคุ้มเลยฮะ สภาพสวย สภาพสมบูรณ์นะครับ หลักหมื่นนะครับผม สภาพแบบ ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ ห้าพัน ถึงหมื่นนะครับ อยู่ประมาณ rate นี้นะครับ เหรียญที่ว่านี้คือเหรียญสองบาทนะครับ เหรียญสองบาทราคาหมื่นนะครับ เหรียญสองบาทรัชกาลที่สิบ ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จริงๆแล้วเหรียญนี้นะครับมี ทางวงการนักสะสมนะครับ ก็คือ มีการพบเจอนะครับของชาวบ้านนะครับ ของคนทั่วไปนะของ ที่เขาเจอใน ระบบหมุนเวียนใช้จ่ายทั่วไปนะฮะ ทีนี้เขานำมาเสนอเกี่ยวกับ ร้านรับซื้อนะครับ มาเสนอกับนักสะสมนะครับ ก็พิสูจน์แล้วนะครับ เป็นเหรียญที่ ผิดพลาดจากโรงงานนะครับ ผิดพลาดจากการปั๊มจริงๆนะครับ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับผม แต่ว่านะครับ คิดว่ามีน้อยนะครับ ก็คือตั้งราคากันเป็นหมื่นๆเลยนะครับ แต่ปัจจุบันมีเจอมาเรื่อยๆอีกแล้วนะครับ มีเจออีกแล้วนะครับ เป็นเหรียญสองบาทรัชกาลที่สิบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เอ่อ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้าไปเจอเหรียญสองบาทดูนิดนึงนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูคู่กันเลยนะครับ เหรียญปกตินะครับ กับเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เหรียญปกติด้านซ้ายมือนะครับ นี่คือด้านหัวนะครับ อันนี้คือแบบปกติที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็นะครับ ด้านขวานี่เป็นแบบที่เป็นบล็อก ที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ จากการปั๊มนะครับ สังเกตนะครับ เหรียญที่เป็นบล็อกปกติจะมีขอบครบนะครับ แล้วก็มีจุดไข่ปลาเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเป็นเหรียญนะครับที่บล็อกผิดพลาดเห็นไหมฮะ จะเป็น บล็อกที่ไม่มีจุดไข่ปลานะครับ แล้วก็ขอบเหรียญไม่มีนะครับ แล้วสังเกตนะครับ ลักษณะของพระเศียรของรัชกาลที่สิบนะฮะ จะออก โตโตกว่าเหรียญบล็อกปกตินิดหนึ่งนะครับ แต่ เราไม่แยกตรงนี้นะฮะ ดูที่ขอบแล้วกันนะครับผม แล้วก็นะครับพลิกดูด้านก้อยนะครับ หรือว่าด้านหลังนะครับ บล็อกปกตินะครับ ด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับบล็อกปกติ แล้วก็ด้านขวาบล็อกที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เพื่อนๆเห็นยัง เห็นไหมฮะ ความแตกต่างนะครับที่ทำให้เกิดราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็คือ สังเกตที่ราคาหน้าเหรียญนะครับ ด้านซ้ายมือบล็อกปกติ สองบาทนะครับ เหรียญสองบาทก็ราคาสองบาทนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ของรัชกาลที่สิบเหมือนกันนะครับ ด้านขวา จะเป็นแบบ สิบ บาทเห็นไหมฮะตรงนี้แหละนะครับนักสะสมนะครับร้านรับซื้อนะครับของหายากมีน้อยนะครับก็ราคาสูงเลยนะฮะสตาร์ทกันนะครับอ่าอันนี้ตีสภาพรวมนะฮะก็คือเหรียญที่ สมบูรณ์นะครับแต่ว่าอาจจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับก็สตาร์ทกันที่ ห้าพัน นะครับแต่ถ้าเหรียญสวยเมื่อไหร่นะฮะสวยแล้วก็สมบูรณ์นะครับถึงสภาพใหม่เลยนะฮะอาจจะเป็นหมื่นหรือหมื่นกว่าเขาให้ได้นะครับผม เหรียญนี้นะครับ ทางนักสะสมนะครับ แล้วก็ทางร้านรับซื้อนะครับอยู่ในวงการสะสมเนี่ยนะครับเขาคุยกันนะฮะว่าผิดพลาดจากอะไรนะฮะเขาตรวจสอบกันนะครับถึงจะซื้อราคานี้ได้นะก็คือ เป็น บล็อก ถ้าถามว่า ดัดแปลงได้ไหมนะฮะไม่ใช่เลยนะฮะไม่ใช่เหรียญปั๊มเคลื่อนด้วยนะฮะก็คือจะเป็นเหมือน แกนไส้ในเห็นไหม อันนี้เขาเปรียบเทียบเลยนะฮะ ไส้ในของเหรียญสิบรัชกาลที่สิบนั่นเองนะฮะ ก็สันนิษฐานกันว่านะครับใช้นะครับ ตัวเนื้อเหรียญเนี่ยนะฮะของเหรียญสองบาทเนี่ยนะครับ ทีนี้เขามีการจัดแม่ปั๊มนะครับหรือว่าแม่แบบนะครับกลายเป็นจัดผิดนะฮะกลายเป็น เป็นแม่ปั๊มของเหรียญสิบบาทนะครับทีนี้ก็เอาเหรียญเนื้อเหรียญของเหรียญสองบาทเนี่ยไปใส่ในแม่ปั๊มของเหรียญสิบบาทนะฮะ แล้วเครื่องก็ปั๊มปั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เวลาเขาผลิตนะครับเขาผลิตเครื่องทีนึงเขาผลิตเหรียญออกมาเยอะนะครับไม่ใช่ปั๊มทีละครั้งทีละครั้งนะเยอะเลยนะฮะทีนี้นะครับผิดพลาดนะฮะก็มาปะปนนะครับ กับเหรียญสองบาทรัชกาลที่สิบเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับจ่ายซื้อของเนี่ยนะฮะ ก็พอดี เหรียญที่เขานำเสนอที่เป็นเหรียญที่พบเจอเหรียญแรกเนี่ยนะครับก็ ท่านนั้นนะครับอาจจะมีการศึกษาเรื่องของเหรียญมาด้วยนะครับก็เลย ช่างสังเกตนะครับว่าเหรียญแปลกมีราคานะครับอันนี้นะครับ นำมาเสนอนะครับให้เพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับเพราะว่าบางบางทีหลายท่านนะครับอาจจะคิดว่านะครับไม่มีหรอกไม่เจอหรอกนะครับมีก็มีแค่เหรียญเดียวนะครับ แต่เนี่ยนะครับเขาเจอมานะครับนักสะสมหลายท่านนะครับครอบครองนะครับก็เกิดจากการช่างสังเกตนะครับศึกษาก่อนนะครับจำไว้นะครับหรือจดไว้นะครับทีนี้เราก็มาสังเกตนะครับในชีวิตประจำวันเรานะฮะคุ้มครับสองบาทกลายเป็นราคาเป็นหมื่นๆนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับใช้นะครับ แนวทางนะครับแล้วก็การศึกษาในคลิปนี้นะครับจะได้นะครับมี รายได้นะครับที่เราไม่คาดฝันนะครับหรือว่าเรานะครับคาดฝันเสาะหานะครับเล่นเหรียญนะครับก็ได้ในเหรียญที่ราคาสูงๆถ้าเราศึกษานะครับก็วันนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับหวังว่านะครับขอให้นะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเจอแต่เหรียญดีๆนะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ